เอาละครับและวันนี้โอกาสพิเศษนะครับที่พี่ต้นมาแนะนำรถนะครับ
ครับ <laughs>
รุ่นที่แบบแหม
ชาวบ้าน
ชอบใจชาวบ้านชอบนะครับ
ชาวบ้านถูกใจนะฮะ
ซึ่ง
ย้อนอดีตหนึ่งปีที่ผ่านมา
ฮะ
นี่เราอยู่ในเดือนมีนาคม
อ่า
นะฮะคันนี้ก็ลงตลาดไปตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมานะฮะคันนี้ก็ผ่านใช้งานมา
ใช่
หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลโดยประมาณ
อ๋อ
ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งปี
อ่าเป็นรุ่นอะไรพี่ต้น
นะฮะ ทบทวนหน่อยมันคือ Wildtrak ครับ Wildtrak ของ Ford เนี่ยอ่า
Ranger Next Gen
ครับ Wildtrak
Wildtrak
ฮะ
นี่นะครับ
Wildtrak เนี่ยมีทั้งหมดสี่รุ่นครับมันก็มีรุ่นล่างก็คือเป็นตัวโบเดี่ยวเกียร์ธรรมดา
อ่าโบเดียว
อันนี้เป็นโบเดี่ยวเกียร์ออโต้
อ่า
นะฮะคันนี้หนึ่งล้านกับสี่หมื่นหก
ฮะ
แล้วสี่หมื่นหกก็คือชาวบ้านจับต้องได้นะครับมันไม่ได้แพงมาก
อ๋อ ฮะ
ถ้าเปรียบเทียบสมัยที่หกก็คือล้านสี่หมื่นห้าสมัยนั้นดังมาก
เออ
เพราะว่าไม่ได้คืนภาษี
อ๋อ
ใครๆก็บอกโหกระบะคันแรกเกินล้านเกินล้านเกินล้านนี่ผ่านมาสิบปีแล้วคันนี้เกินล้านแต่ก็เกินมาหน่อยเดียว
ฮะ เกินมาหน่อยนึง
นะครับแต่ต้องการสมรรถนะแรงกำลังสูงนั้นเป็นโบคู่โบคู่ก็จะมีสองแบบ
อ่า ครับ
แบบขับสองกับขับสี่
อืม
นะฮะวันนี้เป็นรถชาวบ้านเลยรถที่ชาวบ้านใช้งานเลยหนึ่งซื้อ
อ่า ฮะ
Wildtrak เนี่ยต้องซื้อความหล่อ
อืม
นะพอซื้อความหล่อโบเดี่ยวเนี่ยหลายคนก็มองว่าเฮ้ยมันแค่ร้อยเจ็ดสิบแรงม้า
อ่า
มันจะพอเหรอนี่ผมใช้มาแล้ว
อ่า
ใช้มาแล้ววิ่งมา
หนึ่งพอเหรอสองมันเท่เปล่า <laughs> เบอร์คู่มันเท่กว่า
อ่า อ่าอ่า เอาคู่เท่กว่าแต่ความเป็นจริงโบคู่กับโบเดี่ยวเนี่ยนะมองจากภายนอกเนี่ยนะฮะมองจากภายในแทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยเฉพาะสมรรถนะกับ
<laughs> ฮะ อ๋อ อืม
ฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆอยู่ข้างในแต่ครั้นี้ก็ถือว่าจัดครบ
ฮะ อ๋อ
นะครับสิ่งที่ผมประทับใจโบเดี่ยวเนี่ยจริงๆไม่เคยสัมผัสเลยนะอยู่กับเขามาทั้งปีนะฮะรถแข่งทุกอย่างเป็นโบคู่หมดเลยเป็นครั้งแรกที่ผมไปสัมผัสโบเดี่ยวแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยคันนี้มันน่าใช้จริงๆถ้าซื้อเนี่ยนะเอาแบบชาวบ้านเนี่ยโบเดี่ยวก็พอ
เออ เออ ฮะ
คำถามว่าทำไมถึงอยากได้โบเดี่ยว
เออ
เออหนึ่งเนี่ยมันหนึ่งล้านกับสี่หมื่นหก
ฮะ
สองเนี่ยถังแปดสิบลิตรวิ่งเกินพันกิโล
โอ้โห
มีหลักฐานด้วย <laughs> มีบนจอเลย
อ่า
เออแล้วพอผมวิ่งมาเกือบพันกิโลเนี่ยปุ๊บเนี่ยผมบอกทีมงานเลยบอกพี่แมนเลยพี่แมน
เออ
ขอคิวพี่แมนหน่อยอยากจะมาอวดหนึ่งพันกิโล
อ๋อ หนึ่งพันกิโลกรุงเทพไปไหน
ใช่ครับ โอ้โหดึงเทียบหาดใหญ่เลยนะหาดใหญ่หนึ่งพันกิโลเชียงรายยังแค่เก้าร้อยนะเชียงใหม่เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยเนี่ยถ้าอีสานก็อุบล
หาดใหญ่ โอ้ เอ อ ฮะ
เออถ้าหนองคายก็เจ็ดร้อยเออพันโลนี่ต้องหาดใหญ่ที่เดียวเลย
อืม อ่า
แล้วพันโลนี่มีเหลือนะไม่ใช่คาที่หมดนะ
<laughs> ไม่ใช่ต้องลุ้นนะ
อ่าไม่ต้องลุ้น
อ่า
นั่นงั้นถังของเขาแปดสิบลิตรเนี่ยนะฮะในการใช้งานจริงที่จริงคืออะไรร้อยยี่ร้อยสี่
อืม
ปกติเลย
ฮะ
ปกติเลยแล้วแบบนี้นะผมมองว่าสมมติเราไปเที่ยวคาราวานเนี่ยคันอื่นเนี่ยวิ่งสี่ร้อยโลเติมห้าร้อยโลเติม
ฮะ
นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพันโลนี่มันสุดกว่านะ
อ่า
สุดกว่าแล้วก็ในกระแสของเดือนมีนาปีหกหกเนี่ยความรู้สึกว่าคนที่ใช้เจ้า Raptor
อ่า
เบนซิน วี หก สามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าเนี่ยคุยกันแบบสี่ร้อยกิโลห้าร้อยกิโลแต่สี่ร้อยนี่มาตรฐานอยู่แล้ว
อ่า
นะฮะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเติมได้แต่ความเป็นจริงแต่ชาวบ้านเนี่ยอยากได้สไตล์แบบ เอ่ออะไรอะความเป็นฟอร์ดเนี่ยนะฮะแต่อาจจะไม่ต้องแบบจ่ายเยอะนะฮะแล้วก็ค่าดูแลรักษาเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปเลี้ยงตัวมันเยอะเพราะม้ามันเยอะสี่ร้อยม้าก็จำเป็นแต่นี่แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้า
อ่า ใช่ อ่า อืม
นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าเนี่ยนะฮะในภาพมุมของ Wildtrak เนี่ยมาดูนะครับก็คือเรื่องของสีทองเนี่ยนะฮะสีเหลืองทองเนี่ยเป็นสีของ
มีอะไรบ้าง อ่า
Wildtrak อยู่แล้ว
ฮะ
นะครับแล้วก็คันนี้ผ่านการใช้งานมาเยอะนะฮะเยอะก็คือเป็นรถของการตลาดเขา
อืม ครับ
นะครับพอเอามาใช้งานจริงนะครับ ความคุ้มค่าเนี่ยก็คือเนี่ยอย่างล้อแม็กอย่างเงี้ยขอบ สิบแปด สิบแปด นี่เป็นมาตรฐานตั้งแต่ Wildtrak เก่าเลย
ฮะ
นะครับคันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ Wildtrak เนี่ยหนึ่งเดียวทั้งหมดที่เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ
อืม
ตัวกันโคลงหน้าเนี่ยขนาดใหญ่นะครับข้างหน้าเป็น strut นะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบธรรมดานะครับที่ไม่ได้เป็น bi-turbo
อืม
ช่วงล่างหน้าน่ะดีอยู่แล้วนะครับอันนี้มีกล้องรอบคันอยู่แล้ว
อ๋อกล้องรอบคันให้ด้วย
อ่าซิน color key อยู่แล้วนะฮะมีบันไดที่เป็นมาตรฐานบันไดเนี่ยนะฮะมันมันสีสีวาวเข้ามาเพิ่มเนี่ยเหมือนกับตัวเอเวอเรสต์นะบันไดเอเวอเรสต์นะครับ
ได้ มีขอบ อ่า ในเอเวอเรสต์เลย
แล้วก็มีบาร์หล่อ
อ่า
อ่าบาร์ท้ายเนี่ยพี่แมนดีไซน์เลย
แต่เลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้ <laughs> ฟิกฟิก
<laughs> อันนั้นต้องเป็น Stormtrak
อ่า
อ่าแล้วก็อย่างนี้ฮะดิสเบรกสี่ล้อนะฮะวันก่อนผมเจอเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยพี่ต้นคันนี้กระบะดิสเบรกสี่ล้อเลยเหรอเขาขับรถตลาดใช่โอ้โหเขาโอ้โหเลยนะ
เออ อ่า เหรอ
ซึ่งมันหาไม่ได้ไงรถตลาดเนี่ยไม่ต้องไปหาดิสเบรกสี่ล้อแต่เนี่ยหนึ่งล้านสี่หมื่นหกมันมาครบไง
อ่า อ่า มาเลย
แล้วขอบสิบแปดมาแบบนี้ด้วย
ฮะ
นี่ฮะที่บอกเนี่ยอันนี้อันนี้มันมันไม่ได้มีซุ้มปิดทั้งหมดนะฮะ
ฮะ
มองเห็นหูโช้คอัพเห็นไหมครับถ้ากล้องก้มลงไปนี่ฮะจะเห็นว่าโช้คอัพนี่อยู่นอกแหนบนอกเชสซีนอกแหนบนอกเชสซีก็เป็น
อืม อืม
ดี เอ็น เอ ที่ไปอยู่ในตัวเจ้า เอเวอเรสต์ เหมือนกัน
อ๋อ
อ่านี่ก็เป็นเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเลยของ Ford เลยออกมาทุกรุ่นที่เป็น Next Gen เนี่ยจะเป็นโช้คอัพที่อยู่ด้านนอกทั้งหมดเลย
อืม ฮะ
นี่ที่เหยียบขึ้น
นี่มีรุ่นเดียว
นะฮะอ่ามีรุ่นเดียว
นี่
Raptor หนึ่งเก้าหนึ่งเก้านี่ไม่มีนะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าคือราคานะครับ
ฮะ อืมเนี่ยเหยียบขึ้นได้เลยสะดวก
เก้าราคา ครับ กันชนท้ายนะฮะ กล้องเครื่องเนี่ยมีครบอยู่แล้วนะครับ
อ่า
อันนี้เบาอยู่แล้วฮะด้านท้ายนะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟนะฮะ
อ่า
ปลั๊กไฟนี่ก็มีสอง สองปลั๊กก็เป็นมาตรฐานของ Wildtrak นะครับมีสองปลั๊กเห็นไหมฮะเสียบบ้านได้นั่นชาบูหมูกระทะได้นะฮะจะจะเสียบเครื่องทรงเครื่องเสียงนะฮะชาร์จ
อ่า อืม
ได้หมดนะครับไปจอดแล้วก็แคมปิ้งได้ตัวตัวยึดอย่างเงี้ยฮะยึดด้านบนด้านล่างอย่างเงี้ยฮะสบายนะครับ
ใช่ อ่า ตัวนี้ยึดเครื่องมือได้ใช่ไหม
นะครับ นี่จริงๆมันมีซ่อนอยู่เดี๋ยวพี่แมนดูดิ
เออซ่อน
นี่คืออะไร
ซ่อนสเกล
เออซ่อนสเกลอยู่
อ่า
ซ่อนสเกลอยู่
มันมันแสดงว่ามันต้องถอดอะทีใช่ไหม
อ่าใช่เขาก็เลยไม่ได้สื่อสารไงคือสเกลเนี่ยมันมีมาให้ทุกรุ่นอยู่แล้วล่ะ
เออ ใช่
นะฮะแต่ใช้งานจริงๆไอ้ตัวนี้มันมันปิดบังไปนะฮะตอนนี้ก็เป็นขอล็อก
นี่โต๊ะ นี่คือโต๊ะ
อ่าขอล็อกนะฮะแต่ถ้าเป็นเป็น
โต๊ะทำงานอะ
เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล ที มันก็จะมองเห็นสเกล
เปลือยเลยอ่า
เออเนี่ยมองเห็นสเกล
นะครับ
อ่า
นี่นะครับมีกุญแจตรงนี้ด้วยนะ
มานะครับ อ่ามีกุญแจล็อกฝาท้ายนะครับกรณีที่เรามีชัตเตอร์ปิดเราปิดล็อกชัตเตอร์ได้ก็ปิดฝาท้ายได้อันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัย
ล็อกนะครับ อ่าชัตเตอร์
นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีเรดาร์อยู่ในในไฟท้ายด้านซ้ายด้วยนะฮะดูได้เห็นมันดำๆเห็นไหม
มีกล้องตรงนี้ อ่า อ่า
อ่าเนี่ยฮะมันจะมีเรดาร์อยู่ข้างใน
อ่า
ไฟท้ายห้ามโดนอะไรแตกนะครับต้องมีประกันนะ <laughs> เนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างใน นะครับ คันนี้ผ่านการใช้งานการตลาดโอ้โหไม่รู้ไปวิ่งกันแบบไหนมาบ้างอ่านี่โชว์สมรรถนะยาง
<laughs> โอ้โห อันนี้เขาไปดิฟมา
ว่า เออเขาเขาไปใช้มาเยอะเลย <laughs> เยอะ
เออ
เยอะนี่วิ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลก็ถือว่าเยอะทีเดียว
จัดเต็ม นะฮะ
นะครับถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับแปดสิบลิตร
อืม
แปดสิบลิตรเติมจริงๆก็ไม่ถึงแปดสิบนะผมเคยเติมเยอะสุดเนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบห้าลิตร
เหรอ อ๋อ
แต่ค่าค่าน้ำมันที่มันยุบลงไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากนะครับ
อืม
รถรถตลาดบางคันเนี่ยนะฮะโชว์ถังเนี่ยสเปคเนี่ยแปดสิบลิตร
ฮะ
เติมไปมันมันระยะถอยหลังไปเรื่อยๆนะ
เออ
เออพอลงศูนย์ปุ๊บเติมได้หกสิบลิตร
อ้าวเหรอ
ก็เลยไม่รู้จะเก็บยี่สิบลิตรไปทำอะไร
<chuckles>
แต่ Ford นี่นะฮะพอลงศูนย์แล้วนะเขาจะเหลือประมาณ ห้าหก ลิตรนี่คือของแท้แล้วเขาจะเตือนแปดสิบกิโล
อ๋อ ฮะ อืม
สี่สิบกิโลแล้วลงศูนย์ลงศูนย์เนี่ยประคองดีๆนะครับได้เกินห้าสิบกิโลเพราะมีห้าลิตรนะครับแล้วเขาก็เป็นรถที่วิ่งแล้วนะครับได้
อ๋อเออ
สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร
เออ
อ่าเดี๋ยวต้องพาพี่แมนไปนั่งด้วยกันแล้วจะรู้ว่าไอ้ หนึ่งพัน กิโลเนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างใน
อ่า เดี๋ยวขอดูเครื่องยนต์หน่อยได้ไหมโบเดียวเป็นไง
อ่า อ่านี่โบเดียว อ่าโบเดียวคนนี้เบรกไฟฟ้านะพี่แมน
อ่า อ่า นี่
อ๋อหนักเหมือนเดิม
หนัก <chuckles> ยังหนักโอ้โห
นะฮะนี่รถราชการเลยหายไปแล้ว
อ่าตรงเนี้ยมีปัญหา
เนี่ยเนี่ยอันนี้มันเป็นตัวล็อกด้านนี้อันนี้เป็นล็อกอีกด้านหนึ่ง
มัน สองสอง สองล็อกเนี่ย
ซึ่งล็อกแบบนี้นะผมเชื่อว่าใครๆก็แตก
แตก
ถ้าไม่ระวังนะแล้วยิ่งใช้หลายมือไม่ได้ระวังเนี่ยแตก
เออ อ่าเนี่ยแตกเรียบร้อย
นะฮะแล้วจับไอ้เนี่ยร้อนเป็นปัญหาเราต้องจับตรงด้านนี้นะ
เออแตกเรียบร้อยแล้ว
ด้านนี้ นะนี่แตกแล้วนี่คือรถใช้งานรีวิวรถใช้งาน
อ่า
นะครับสิ่งสำคัญก็คือนี่คือเบรกไฟฟ้า
เบรกไฟฟ้า
อ่าเบรกไฟฟ้าเนี่ยฮะที่เป็น booster ไฟฟ้า
อืม
นะครับเบรกไฟฟ้าเนี่ยมีระยะเบรกหลายระยะตามโหมดให้เลือกอ่านะฮะมี
อ่า มันไม่เหมือนหม้อลมใช่ไหม
มันมันทำ
ถ้าถ้า feeling เนี่ย
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือน
ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับต้องเรียนรู้กันมานิดนึง
ต่าง อืม
นะครับแล้วก็เนี่ยพัดลมไฟฟ้านะครับ maintenance สายพานหน้าเครื่องที่เคยพลุงพลังมีมูเล่เยอะๆเนี่ยไม่ต้องแล้วนะครับ
อ่า อืม ต้อง
อันนี้แบตเตอรี่หลักนะครับด้านนู้นก็เป็นแบตเตอรี่ที่สอง
อ่า
ไม่ใช่สำรองนะที่สอง
อ่า
อ่าที่สองก็จะอยู่ใต้นี้
ซึ่งไม่มีใช่ไหมรถยี่ห้ออื่นไม่เคยมีแบตสองลูก
ไม่มีครับ ครับ Next Gen มีมาให้หมดเลยครับตั้งแต่เอ็กซ์
ในในรถกระบะเนี่ย
แอล เอส เอ็กซ์ แอล Plus มีมาให้หมดเลยนี่ครับสายดินอยู่นี่
เออ อืม
ดินอยู่นี่วางอยู่นี่นี่คือเทอร์โบเดี่ยวนะครับนี่คือไอเสียใครทิ้งไปเลย
อ่า
นะครับ
นี่เทอร์โบนะครับ แตรอยู่นี้
อ่าแต่อ่ากับ
นี่แตรนะครับ
ตัวเดียว
มาหลบ
<laughs> ตัวเดียว
เรียกว่าหลบน้ำใช่ไหม
ตัวเดียว อ่าครับ หลบน้ำอยู่ด้านบนนะฮะนั่นนั้นสเปซที่มันที่มันกว้างเนี่ยครับเออที่มันล่นไปเนี่ยฮะมันส่งผลถึงเรื่องการทรงตัวพี่แมน
ล่นเข้าไปเนี่ย เออ ใช่
น้ำหนักมันจะไปอยู่กลางรถมากกว่าแล้วเบรกหน้าไม่ได้ทิ่มนะครับก็เลยทำให้ส่งผลว่าทุกโค้งที่ทุกครั้งที่เราเข้าโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะมีความ
ฮะ
balance ของตัวมันแล้วเหล็กกันโคลงเนี่ยมีขนาดใหญ่อ้อมอยู่หลังโช้คอัพ
อ่า ใช่
นะครับนั้นตัวโบเดี่ยวเนี่ยคันนี้วิ่ง ความเร็วแบบเกินกำหนดนะเกินกำหนด <laughs> มันไปร้อยแปดสิบเจ็ด ร้อยแปดสิบแปด
โอ้โห
เออร้อยแปดสิบแปดนี่เฉียดร้อยเก้าสิบเลยนะจรวดมากเร็วมาก
เรียกว่าจรวดเลยอ่ะ เออ
นะครับแล้วเครื่อง สองพัน โบเดี่ยวขนาดนี้เครื่อง สองพัน เนี่ยเราเสียภาษีถูกอยู่แล้วนะครับแล้วโบเดี่ยวร้อยเจ็ดสิบม้านี่ก็ถือว่าพอ
ใช่ อืมภาษีปีเท่าไหร่เนี่ย
นะครับถ้า ก็ สองพัน ก็ไม่กี่ตังค์สามพัน
สองพัน อ๋อสามพัน
สามพัน
อ่า
นะฮะ สามพัน นิดๆก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ
คุ้มค่า
นี่นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าไอ้ หนึ่งพัน
เออ
กิโลมาจากไหน
อ่า
ครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถ
ครับ
Ranger Wildtrak เรียบร้อย
อ่าอันนี้ดูดีไซน์ก่อน
อ่า
ซ้ายอันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วเห็นไหมเสียงเงียบกริบนะฮะ
เงียบ
จอใหญ่
อ่านี่ใหญ่สุดนะ
เป็น โอ้ใหญ่สุดแล้วนะฮะเหมือนเอา
นี่
iPad มาตะแคงมาตั้งแล้ว
ใช่
ถ้าไม่ใช่คันนี้ก็เป็น บี วาย ดี ที่ตะแคงจอแล้ว <laughs> ครับ
แต่ก็เป็นถือว่าเป็นรถกระบะรุ่นแรกเลย
ครับ
ที่มีจอใหญ่ขนาดนี้
คุ้ม
เออแล้วก็นี้ด้วยอันนี้ด้วย
นะครับ อ่า แล้วแอร์เนี่ย max นะไหนดูนะฮะแอร์เนี่ยนะฮะต่ำ
อ่า
เห็นไหมต่ำสุด สิบห้าจุดห้ารถที่อื่นไม่มี
สิบห้าจุดห้า
นะ สิบห้าจุดห้า นี่คือต่ำ
ยังเย็น
แต่มันมีต่ำกว่าอีกเห็นไหม
อืม
มีต่ำเสร็จนะฮะนี่อันนี้ถือว่าถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับอันนี้ก็มี
เออ
max นะครับ เวลา max ปุ๊บเนี่ยพัดลมมันจะ auto เรารำคาญเสียงพัดลมอยู่แล้วต้องเบามัน
เออ ใช่
เบามันซึ่งซึ่งปุ่มเอ่อ max เนี่ยหาได้ไม่กี่รุ่นหรอก
อืม
นะครับนั้นเราขึ้นมารถเนี่ยรถร้อนๆเนี่ยนะฮะคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์ม
อืม
ก็ใช้ max ก่อนเลยนะครับ
ฮะ
แล้วก็เนี่ยหน้าจอเนี่ยฮะก็มีระบบการสั่งการเป็นทัชหมดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นกล้องรอบคัน
อืม
เห็นไหมฮะ เห็นครบหมดเลยนะฮะแล้วก็การตั้งค่าต่างๆเห็นไหม มีตัวช่วยทั้งหมดเนี่ยช่วยคนขับ เนี่ย โอ้โหรถยนต์ในช่องทางการกันชนหน้าจุดหน่วงบอร์ด
เพียบ
เพียบ
อืม
เพียบแล้ว นั้นคนที่เออมีครบถ้าคนที่เดี๋ยวดูดิดูหน้าต่างที่ปัดน้ำฝนโอ้โหระบบล็อกรถกระจกกระจก
blind spot ก็มี อืม อืม
เยอะถ้าถ้าซื้อมือถือมาเราใช้ไม่หมดเนี่ยคันนี้บางทีก็ใช้ไม่หมดหรอกจริง
ฮะ
<laughs> ถ้า
ไม่แล้วไอ้จอดอัตโนมัติมีปะ
อันนี้ไม่มีครับไม่มีคันนี้เป็นขับสองครับ
ไม่มีไม่มี อ่า
คันนี้เป็นออโต้ล่างต้องใช้คำนี้ออโต้ล่างเลยอ่า
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าจอการใช้งานปกติ
Apple CarPlay ได้
Apple มี เป็นคาเฟ่เครื่องเสียงดีแต่ไม่ได้เปิดให้ลองหรอก
อืม อ่า
เดี๋ยวจะให้ดู นี่ วันนี้ยืมสถานที่ครับ
<laughs>
สถานที่แดดส่องนะฮะพอเปิดมานี่ฮะมีที่วาง
นี่
บนที่สอดใส่ของตัวแว่นนะครับ
แว่น
อ่ะอยากให้กล้องซูมมาด้านนี้
อ่า
ตอนนี้ที่ผมขับมานี่นะฮะจากผมเติมน้ำมันเต็มถังนะเก้าร้อยยี่สิบสองกิโล
อืม อืม
เหลืออีกหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
อืม
เก้าร้อยบวกหนึ่งร้อยสี่สิบห้านี่พันกว่าเลยนะ
อ่า
อ่าพันห้าสิบพันหกสิบเลยนะ
อืม
พันหกสิบนี่เกิดขึ้น อันนี้คือใช้งานจริงถ้าผมเซตสูตรแล้วนะถ้าผมเซตสูตรแล้วเนี่ย
เราถอยหลัง
นะครับมันมันก็จะต้องไปลบใหม่เนี่ยครับเห็นไหม
อ่า
สิบสาม สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรนี่คือเทอร์โบเดี่ยว
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้า ซึ่งผมไม่เคยขับมาก่อนแล้วผมมาขับเนี่ยผมประทับใจมาก
เออ
ชีวิตบางทีถ้าไม่ได้ขับสี่นะครับเห็นไหมกล้องถอยหลังเห็นไหม
อ่านี่ชัดเจน
กล้องถอยหลังชัดภาพชัดมาก
อืม
ภาพชัดมาก
Quality Lens นี่ใช้ได้เลย
โอ้แบบดีเลยดีเลย
อืม
นะแล้วความเป็น Ford นี่นะฮะความเป็น Ranger เนี่ยนะฮะเขามีเอ่อมีมีตำแหน่งอะไรนะ Product Positioning มีให้เลือกเยอะเลย
อ่า
นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกเนี่ยถังแปดสิบลิตร เหลืออีกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวิ่งมาแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองถ้าจะเป็น หนึ่งพัน กิโลเนี่ยนะฮะบวกอีกร้อยเนี่ยมันได้ร้อย หนึ่งพันกับอีกหกสิบ หนึ่งพันกับอีกเจ็ดสิบกิโล
อืม
แบบนี้ครับมันหาไม่ได้พี่แม่
ใช่
เออมันหาไม่ได้
โอ้ก็ได้
จะจะไปหารถที่ไหนที่วิ่งได้ หนึ่งพัน กิโลนั้นคันเนี้ยโอ้โหถ้าพาดหัวบอกเลยแปดสิบลิตรวิ่งได้เกิน หนึ่งพัน กิโล
อืม
อ่า
เติมน้ำมันเต็มถังเท่าไหร่
เต็มถังก็จริงๆก็เจ็ดสิบห้าลิตร
ที่เป็นเงินน่ะ ที่เป็นเงิน
เอ่อ
ประมาณเท่าไหร่
พันพันแปด
พันเท่าไหร่ อ่า
พันแปดโลนึงไม่ถึงสองบาท
อืม
นะครับเพราะคำบอกว่าแปดสิบลิตรเนี่ยเติมทีจริงๆเนี่ยไม่เคยถึงแปดสิบหรอกมันก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าลิตรเจ็ดสิบห้าคูณสามสิบห้าบาท
อืม อ่า อืม
นะครับก็อยู่ประมาณ พันแปด พันเก้า นะครับพอเราเติม พันแปด พันเก้า วิ่งได้พันกิโลเนี่ยมันไม่ถึงสองบาท
อืม
โอ้โหมัน มันประหยัดจริงๆคุ้มแล้วความเร็วที่ใช้เนี่ยจะมาวิ่งพันโลแล้วบอกว่าไงบอกว่าเฮ้ยไอเนี่ยวิ่งคลานวิ่งแปดสิบ
คุ้ม อ่า
เก้าสิบแข่งประหยัดน้ำมันกรุงเทพหาดใหญ่ไม่ใช่
อืม
นี่การใช้งานแบบทั่วไปเลยนี่แหละสิ่งที่อยากจะอวดพี่แม็กแล้วว่า
อ่า
เฮ้ยเจ้า Wildtrak เนี่ยเทอร์โบเดี่ยวเนี่ย ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามดูนะครับชีวิตถ้าไม่ต้องโฟมากนะเนี่ยทุกอย่างอย่างที่อธิบายมาครบหมดนะฮะเครื่องเสียงครบทุกอย่างครบสิ่งที่สำคัญที่สุดหาไม่ได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน
อืม อ่า
นั้นโบคู่ขับไปยังไงก็มีแปดร้อย เก้าร้อยนะครับเพราะขับสนุกไง
อ่า อืม
เกียร์สิบ speed นี่ออโต้หก speed แล้ว speed ของเขาเนี่ยเปลี่ยนอัตราการทดใหม่หมดเลย
อืม
นะฮะเหมาะสมกับน้ำหนักของเขาเหมาะสมกับแรงม้าของเขา
อ่า
นะฮะถือว่าอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยถือว่าดีเลย นะครับนี่แหละถึงบอกว่าหนึ่งถัง นะครับ ไปได้เกิน หนึ่งพัน กิโล
อืม
นะครับแต่ผมประคองเนี่ยมีเกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่ผมไม่ได้ประคองผมคิดว่า ถ้าพูดไปเดี๋ยวคนอื่นคนอื่นเขาขับไม่ได้เขาก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์ต้นนี่ประคองตั้งพันกิโลเพื่อมาทำสื่อสารเหรอเพื่อมาทำคลิปเหรอจริงๆก็ไม่ใช่นั้นโดยเนี่ยครับ
เฉลี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยร้อยยี่
โดยเฉลี่ยร้อยยี่เนี่ยครับ เนี่ยนะมีเร็วบ้างช้าบ้างอันนี้ก็ สิบเอ็ดจุดสี่ นะฮะสิบเอ็ดจุดสี่
อืม
นะครับ
อ่า ไม่แล้วเอ่อโบเดียวกับโบคู่ราคาต่างกันเท่าไหร่
ครับ อ๋อก็เป็นแสนเหมือนกันนะ
เป็นแสนนะ
อ่าอันนี้ล้านกับอีก สี่หมื่นหกพัน อันนั้นก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าแล้วถ้าเป็นโบคู่ตัวท็อปเนี่ยมีล้านสาม
อืม
เกือบล้านสาม เกือบล้านสามนะครับ นั้นวันนี้เนี่ยโอ้โหชวนพี่แมนมานั่งคันนี้ พันกิโลเงียบครับเงียบ
เงียบนะ เก็บเสียงดีนะ โอ้โห
<laughs>
โอ้โหมีเอียดมีเอียด
ระบบ traction มีทุกอย่างครบหมด
เออ
นะครับอันนี้ก็เป็นรถที่ที่ไม่ใหม่แล้วลงตลาดมาได้ครบสิบสองเดือนแล้วครบสิบสองเดือนก็ต้อง
ฮะ
สรุปว่า
แล้วพี่ต้นขับไปไหนพันโล
อ๋อใช้งานเวลาร้อยโลทุกวัน
อ๋อ
นะวันเราทุกวันแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็
อ่า
ไปไกลไป ถึง อะไรนะ เกือบถึงน้ำตกไซโยก
อืม
นะเกือบถึงน้ำตกไซโยกแล้วก็วิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยฮะคันนี้คือใช้ติดมือเลยใช้ติดมือใช้แบบทุกวันนี่ฮะดูแผงบนนะทุกอย่างก็ครบนะฮะ
อ่า อ่า นี่ เปิดได้หมดนะครับ
อ่าทุกอย่างก็ครบ
ของชั้น
อ่า งั้นถ้าชอบ Wildtrak เอาเกียร์ออโต้เอาแบบหก speed เอาแบบโบเดียว ไม่ต้องจ่ายแพงแต่ทุกอย่างมีครบ
อืม
เก็บเงินประหยัดถ้าถ้าเทียบกับรุ่นท็อปนะ ประหยัดกว่า สองแสน
อืม
อ่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกเยอะ
อ่า
อ่าแล้วก็จะเอาความเร็วสูงพอแล้ว ร้อยแปดสิบแปด นี่พอแล้ว <laughs> พอแล้วอันเดียวเพิ่งขับก็เลยตื่นเต้น ก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้ฟังว่า โอ้โห
อ่า
คุ้มจริงๆสำหรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อ่า
แรงม้าโบเดี่ยว Wildtrak ตัวออโต้ล่าง
ใช่ครับใครสนใจนะครับก็ตามที่ต้นแนะนำนะป้ายยา
ครับ ครับ
<laughs> คันนี้คุ้มค่าเงิน
<laughs> นะครบครบจริงครับสุดยอดเลย
ทุกบาททุกสตางค์
ครับ
นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมป๋าแมนและพี่ต้นขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคร
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับสวัสดีครับ